นะคะ เราก็เรียนวิชาวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องของสมบัติของวัสดุนะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะเด็กๆ ก่อนที่จะเรียนนะคะ คุณครูพูดไปแล้วว่า สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ทบทวนนิดนึงนะคะ วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ย เก่งมากยังจำได้นะคะ วันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ ตรงกับวันที่ 18 สิงหาคมของทุกๆปีนะคะ บิดาแห่งวิทยาศาสตร์นะคะ บิดาแห่งวันวิทยาศาสตร์ของไทยเราก็คือใครคะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็คือรัชกาลที่ 4 นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆคุณครูก็อยากจะบอกความรู้สึกของคุณครูนะคะ และก็อยากจะให้นักเรียนบอกความรู้สึกของตนเอง ให้คนรอบข้างได้รู้กันนะคะ ซึ่งคุณครูก็มีอีโมจิเหมือนเดิมค่ะเด็กๆ ซึ่งมีอยู่อีโมจิอยู่4รูปภาพนะคะ ซึ่งวันก่อนคุณครูบอกว่าคุณครูมีความรู้สึกตามหมายเลขอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะ จำได้เก่งมาก คุณครูบอกว่าวันนั้นคุณครูมีความรู้สึกตามหมายเลข2นะคะ แต่วันนี้นะคะ คุณครูมีความรู้สึกตามหมายเลข1 วันนี้คุณครูมีความรัก ความห่วงใยให้กับเด็กๆนะคะ ซึ่งอยากจะให้เด็กๆได้ดูแลสุขภาพของตัวเอง ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็คือการแพร่ระบาดของโควิดใช่ไหมคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ แล้วนักเรียนล่ะคะ มีความรู้สึกอย่างไรตามหมายเลขอะไรเอ่ย บอกคนรอบข้างก็ได้นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมา ทบทวนโดยใช้คำถามชวนคิดนะคะ คุณครูมีรูปภาพก็คือยางรถยนต์ ลูกโป่ง แล้วก็หนังยาง 3 อย่างนี้นะคะ เป็นวัตถุที่ทำจากวัสดุอะไรคะ เก่งมาก ก็คือทำมาจากยาง วัสดุทำมาจาก สิ่งของนี้นะคะ ทำมาจากวัสดุก็คือยาง แล้วคุณครูอยากจะถามต่อว่า แล้วสมบัติของยาง มีอะไรบ้างคะ บอกสมบัติของยางสักหนึ่งข้อก็ยังดีค่ะ ตอบได้ไหมเอ่ยโอเค สมบัติของยางเรามาตอบพร้อมๆกันนะคะ 1ก็คือยืดหยุ่นได้ดีนะคะ กันน้ำได้ อะไรอีกคะ มีความอ่อนนุ่มอะไรอีกเอ่ย กันความร้อนได้ไหมคะนำความร้อนได้ไหมคะ ไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้านะคะนี่คือสมบัติของยางนะคะผิวของเขาจะเรียบหรือว่าขรุขระก็ขึ้นอยู่กับชนิดของยางอย่างลูกโป่งนะคะลูกโป่งมีพื้นผิวเรียบหรือว่าขรุขระคะ เก่งมากก็คือพื้นผิวเรียบนะคะส่วนยางรถยนต์คุณครูยกตัวอย่างไปแล้ววันนั้นก็คือพื้นผิวขรุขระนะคะส่วนหนังยางพื้นผิวเป็นยังไงคะ เรียบเพราะเขาไม่มีลวดลายไม่มีร่องอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นพื้นผิวของวัสดุของวัตถุต่างๆจะขึ้นอยู่กับ ลวดลายใช่ไหมคะ ต่อ ไปค่ะเรามาดูต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะสมบัติของวัสดุนะคะก็คือโลหะนะคะโลหะมีสมบัติอะไรบ้างหนึ่งมีความแข็งแรงคงทนนะคะสอง ไม่ยืดหยุ่นผิวเรียบมันวาวนะคะโลหะไม่สามารถยืดหยุ่นได้นะคะเด็กๆต่อมาก็คือเมื่อถูกน้ำจะเป็นสนิมนี่คือข้อเสียหรือข้อจำกัดของโลหะเมื่อโลหะโดนน้ำหรือโดนอากาศนะคะเขาจะเป็นสนิมนะคะเด็กๆต่อมาข้อสุดท้ายก็คือนำความร้อนและนำไฟฟ้าเราจะเห็นว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในครัวเรือนของเราส่วนมากนะคะจะทำจากโลหะนะคะแต่ถ้าอันไหนที่เราจะสามารถอันไหนที่เราจะจับหรือสัมผัสเราจะมีพลาสติกห่อหุ้มใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะสมบัติต่อมาของวัสดุนั่นก็คือพลาสติกนะคะพลาสติกนะคะมีสมบัติอะไรบ้างหนึ่งมีลักษณะแข็งหรือว่านุ่มก็แล้วแต่ คุณสมบัติที่นำมาใช้ทำเป็นวัตถุนั้นๆนะคะแล้วก็มีน้ำหนักเบา2ก็คือกันน้ำได้ไม่ยืดหยุ่นนะคะพลาสติกกันน้ำได้โดนน้ำเปียกแต่ว่าไม่ได้ทำให้วัตถุนั้นนะคะเปื่อยยุ่ยนะคะแล้วก็ไม่ยืดหยุ่นต่อมาข้อที่3ไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้านะคะแต่ถ้าเราจุดไฟเผาพลาสติกไหม้ไหมคะ ไม่นะคะต่อมาข้อที่4ก็คือมีผิวเรียบนะคะ ต่อมาสมบัติของวัสดุ ต่อมาก็คือผ้านะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง 1ก็คืออ่อนนุ่ม น้ำหนักเบา เราจึงนิยมทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม เป็นผ้าห่มเสื้อผ้าเหล่านี้ผ้าเช็ดตัวนะคะ ต่อมาข้อที่2ก็คือดูดซับน้ำได้ดี ไม่ทนความร้อนนะคะ 3 ยืดหยุ่นได้น้อยหรือไม่ยืดหยุ่น ขึ้นอยู่กับชนิดของผ้านั้นๆ ถ้าเขายืดหยุ่นได้จะยืดหยุ่นได้แค่นิดเดียวไม่มากเหมือนกับยางนะคะ หรืออาจจะไม่ยืดหยุ่นเลยนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือพับเปลี่ยนรูปร่างได้นะคะ สมบัติต่อมาก็คือแก้วนะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง 1 มีลักษณะแข็ง แก้วเขาจะแข็งนะคะ แก้วเราได้มาแก้วเราทำจากอะไรคะ ที่เราได้แก้วมาเราจะได้มาจาก ทรายถูกต้องนะคะ ทรายเราสามารถเอามาหลอมเหลวผ่านความร้อนสูงนะคะ แล้วได้แก้วมานะคะ ต่อมาก็คือแตกหักง่ายเมื่อถูกกระแทกนะคะ แก้วเมื่อหลุดจากมือเราหรือว่าตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเขาจะแตกนะคะ ต่อมาอันที่3คือไม่ยืดหยุ่นโปร่งใส คำว่าโปร่งใสก็คือเราสามารถมองทะลุผ่านได้นะคะ ต่อมาข้อที่4ก็คือทนต่อความร้อนนะคะ แก้วเมื่อโดนไฟหรือว่าโดนความร้อน เขาก็จะยังอยู่ในสภาพเดิมนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆคุณครูก็มีการบ้านให้เด็กๆได้ทำนะคะ ซึ่งใบงานนี้ที่อยู่ด้านซ้ายมือของคุณครูที่เด็กๆเห็นนะคะ คุณครูจะให้ทำผ่านนะคะทำผ่านลิงก์ของนักเรียนนะคะทำผ่านลิงก์โดยที่นักเรียนไม่ต้องเขียนลงไปในสมุดหรือใบงานนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งผ่านลิงก์นี้ลงไป วิธีทำยังไงคะ อันนี้จะเห็นเป็นรูปภาพแล้วก็ตัวหนังสือ นักเรียนก็ดึงรูปภาพนั้นให้ตรงกับข้อความ อย่างเช่น ข้อที่1ฉีกขาดง่ายน้ำหนักเบา คือสมบัติของอะไรคะ ฉีกขาดง่ายก็คือสมบัติของกระดาษนักเรียนดูว่าในภาพนี้อันไหนที่ทำจากกระดาษ นักเรียนก็ดึงภาพนั้นให้ตรงกับข้อความนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จ นักเรียนก็แคปหน้าจอที่มีคะแนนและเวลาส่งมาให้คุณครูนะคะ นี่คือการบ้านของวันนี้ หวังว่าเด็กๆคงจะทำได้ไม่ยากนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่คุณครูสอนมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนในเรื่องสมบัติของวัสดุเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ